สวัสดีครับ วันนี้ผม ZicKarr นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เว็บไซต์หลักของทาง server นะครับผม และการใช้งานในระบบ Donate ด้วยนะครับขั้นแรกเรามาที่ปักหมุดของเพจ dks ก่อนนะครับผม แล้วเราก็คลิกที่ลิงก์เว็บไซต์ได้เลยครับ หน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็เข้าที่ Enter Site ได้เลยครับผม พอเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดปลีกย่อยกันก่อนนะครับ สิ่งส่วนประกอบก็จะมีไปด้วยนี่นะครับ News นะครับ คือข่าวในอนาคตที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ Notice นี่ก็คือเป็นการ รายการอัปเดตสิ่งของนะครับ จะมีอะไรอัปเดตบ้างก็สามารถมาติดตามได้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล server ทั้ง2เซิร์ฟนะครับ IP port จำนวนคนณขณะนั้นนะครับผม ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ install guide นะครับ การสอนเข้าเล่นนะครับ เป็นคลิปสอนลง mod อะไรเข้าเล่นนะครับ ส่วน problem fix เอ้ย fix นี่ก็คือแก้ปัญหาเข้าเกมไม่ได้นะครับ เป็นคลิปสอนนะครับผม การมีปัญหากับการลง mod ต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้เราดูรายละเอียดปลีกย่อยกันหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูส่วนหลักๆกันบ้างนะครับ Home ก็คือหน้านี้นะครับผม Register นี่เดี๋ยวเราเอาไว้พูดถึงในส่วนของการ Donate นะครับผม แต่ว่าคนที่ไม่ได้ต้องการจะใช้ระบบ Donate ก็ Register ไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาแอดมินเขาหาข้อมูลเนี่ยจะสามารถหาได้ง่ายนะครับ เพราะมันจะ sync กับตัว co-role นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีพร้อม Donate นะฮะดาวน์โหลดเกม หน้าดาวน์โหลดเกมนี่ก็คือตัวดาวน์โหลด mod นะครับ ถ้าใครเห็นนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นดาวน์โหลดตัวเกมนะครับ ส่วน 3 อันล่างเนี่ยจะเป็นดาวน์โหลด mod นะครับ ซึ่งอย่างที่เราสอนไปใน part การโหลด mod นะครับ จะมีจาก Google Drive แล้วก็จาก Mega นะครับ ทีนี้เราเพิ่มแบบ part มาให้ครับสำหรับเน็ตใครที่ไม่เสถียรพอจะโหลดไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ แนะนำให้โหลดแบบ Mega แบบเป็น part ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูตรงส่วน Facebook ก็คือหน้า Facebook หลักของเรานั่นเองนะครับ เผื่อใครว่าเข้าจากเว็บไซต์ก่อน กฎกติกาตรงนี้สำคัญเลยนะครับ กฎของทุกอาชีพนะครับ นี่เป็นกฎพื้นฐานของประชาชนนะครับ civilian ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อาจจะดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นหลักพื้นฐานทั่วไปนะครับ เข้าใจง่ายครับ ประชาชนธรรมดาต้องอ่านกฎตรงไหนบ้าง นี่เลยครับ กฎพื้นฐาน กฎ safe zone และรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งกฎพื้นฐานก็คือกฎทั่วไปนะครับ กฎ safe zone ก็คือว่าการปฏิบัติตนใน safe zone นะครับ ส่วนกฎรัฐธรรมนูญเนี่ยคืออะไร คือทุกอาชีพครับต้องอยู่ภายใต้กฎของรัฐธรรมนูญนี้นะครับ เช่น ลองดูนะครับ สมมติคุณมีสารเสพติดไว้ในครอบครองนะครับ โทษจำคุกไม่เกิน 10 นาทีนะครับ ไม่ว่าอาชีพใดก็ตามนะครับ ถ้ามีสิ่งเสพติดไว้ในครอบครอง จะต้องโดนจำคุกนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ตำรวจนะครับ โอเค ทีนี้กฎของอาชีพอื่นก็เอาไว้อ่านเวลาจะสอบอะไรต่างๆของอาชีพนั้นนะครับผมเรามาดูกันตรงนี้ได้ โอเค ทีนี้มาถึงไฮไลท์ครับผม การสมัครสมาชิกและระบบ Donate นะครับ ขั้นแรกคนที่จะใช้ระบบ Donate เนี่ย เราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม เมื่อกดเข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผม ล็อกอินไปแล้วอาจจะผมล็อกอินให้ดูใหม่ สมมติผมจะสมัครสมาชิกใช่ไหมครับ ผมก็คลิกเข้ามา มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ได้เลยครับผม sign in through Steam นะครับ ซึ่งการล็อกอินด้วย Steam ของเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นการดัก pass หรืออะไรนะครับผม เว็บไซต์เนี่ยได้ทำการสอบถามไปยัง Steam เฉยๆนะครับ ว่าต้องการจะให้ใช้ ID Steam นี้ล็อกอินไหม ถ้าหากว่าเรายินยอม เขาก็จะ Steam ก็จะอนุญาตให้ล็อกอินได้ครับ ไม่ได้มีการส่ง ID หรือ password ไปที่เว็บไซต์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ พอเรากดเข้าสู่ระบบปุ๊บ มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ส่วนบนเนี่ยจะเป็นรายละเอียดของ ID เรานะครับผมส่วนล่างนี่ก็จะเป็นรายละเอียดการ donate นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละตัวนะครับ all donation ตัวนี้ก็คือเรา donate ไปทั้งหมดกี่บาทแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ remain เนี่ยคือยอด donate ที่เราเหลืออยู่นะครับที่ผมเติมไป 500 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดู โบนัส อันนี้เป็นส่วนในอนาคตนะครับ ที่จะเป็นระบบเข้ามานะครับ อาจจะมีโบนัสจากกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดู VIP level คือการเติมมงกุฎ VIP นะครับ ถ้าเราเติม เป็นเลเวลอะไร ตรงนี้ก็จะแสดงว่าเป็นเลเวลนั้นนะครับ expire date หมายความว่าวันเวลาที่หมดของ VIP เรานะครับ เราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ extra size คืออะไร extra size คือ สมมุติถ้าเรามีสล็อตของตำรวจอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า yes นะครับ หรือว่าถ้าเรามีสล็อตของหมออยู่ มันจะขึ้นว่า yes ซึ่งไอ้ extra size เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรล่ะ เช่น ถ้าเราต้องการจะ donate รถของตำรวจหรือหมอ เราต้องมีสล็อตนั้นก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเห็น สิ่งของ donate ของอาชีพนั้นได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีไว้ 2 อันเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็น donate ทุกอย่างนะครับ Cash คือเงินในตัวขณะนั้นนะครับ Bank Cash ก็คือเงินใน server นะครับ เงินในแบงก์นั่นแหละครับ ออนไลน์นี่ก็คือสถานะออนไลน์ ในเกมนะครับ ซึ่งผมจะย้ำนะครับว่าต้องเป็นออฟไลน์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ระบบ donate ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดข้อมูลนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้าเกมอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นว่าออนไลน์นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดออกมาแล้วเนี่ย ต้องรอสักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ตรงนี้ถึงจะกลายเป็นออฟไลน์ ต้องให้เป็นออฟไลน์ก่อนนะครับ ไม่ฉะนั้นจะไม่สามารถเห็นการใช้ donate ได้ โอเค อธิบาย ตรงนี้กันครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงส่วนของการ donate นะครับ donate สามารถ donate ได้ 2 ช่องทางนะครับ คือทาง True Money และ Donation นี่คือการโอนนะครับ ซึ่งถ้าใครจะบริจาคด้วยการโอนนะครับ ก็จะต้อง โอนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ส่วนของการโอนให้ดูนะครับ เมื่อเราโอนมาแล้วเนี่ยครับ ถามว่าเลขบัญชีดูได้ตรงไหน นี่ครับ เข้ามาแล้วเช็คตรงนี้นะครับ จะมีเลขบัญชีบอกนะครับ ธนาคาร 3 ธนาคารนะครับ หลังจากเราโอนมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเข้ามาตรงนี้ครับ ใส่อีเมลเรา ใส่ จำนวนเงินที่เรา donate ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็แจ้งว่า เรา donate ไปทางช่องทางไหนนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นโปรแกรมเช็คนะครับว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าใครไม่เห็นเนี่ยแนะนำให้ refresh ใหม่นะครับจำเป็นนะครับว่าต้องให้เห็นแล้วต้องทำนะครับ เราก็แค่ติ๊กถูกครับ รอสักพักหนึ่งมันก็จะตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็กดแจ้งนะครับ แอดมินก็จะเห็นข้อความนี้ขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะอนุมัติ ทันทีที่อนุมัติเงินที่เรา donate เข้าไปก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับผม ซึ่งวิธีนี้จะต้องรอแอดมินอนุมัติก่อนนะครับสำคัญมาก โอเค ทีนี้เรามาดูตรงส่วนของ True Money กันบ้างครับ ระบบ True Money นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูTrue Money จะเป็นแบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่รหัสบัตรตรงนี้ UID เราตรงนี้อีเมล และชื่อตัวละคร สิ่งสำคัญคืออะไรนี่ครับ UID นะครับ UID เนี่ยเราต้อง Copy มาวางนะครับ หรือพิมพ์เลยก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์ซึ่งถ้าใคร Copy มาเนี่ยผมอยากจะให้เช็คดีๆนะครับ ว่ามันมีเว้นวรรคติดมาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเว้นวรรคติดมาแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยระบบจะผิดพลาดนะครับ แล้วไม่เงินจะไม่เข้านะครับ ให้เช็คให้ดีนะครับ ว่าพิมพ์ถูกหรือมีเว้นวรรคหรือเปล่านะครับ ย้ำอีกทีนะครับ บางคนเติมมาแล้วไม่เข้าเพราะว่า Copy มาแล้วมันมีเว้นวรรคติดมาด้วยนะครับ ส่วนรหัสบัตรนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพอกดเติมปุ๊บยอดเงินก็จะขึ้นทันทีเลยครับ อันนี้ในส่วนนี้ไม่ต้องรอแอดมินอนุมัตินะครับ เพราะรหัสมัน พิสูจน์อยู่แล้ว หลังจากเราเติมเข้าไปแล้วเนี่ย Remain Point ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราต้องทำยังไงล่ะ เราก็เข้าไปที่ Arma 3 Store ครับผม เพื่อที่จะเข้าไปใช้ point ที่เราเติมเข้าไปนะครับ โอเค ทีนี้พอเราเข้ามาปุ๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะใช้มันกับอะไร อันนี้ผมจะใช้ VIP นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านอื่นก่อนละกัน อันนี้เป็น รถสำหรับตำรวจนะครับ เราก็ลงมาดูครับ นี่ครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้ คันนี้ คันนี้ ราคาเท่านี้ เท่านี้นะครับ เรากดสั่งซื้อเลย มันก็จะหักออกจากเงินที่เรามีอยู่นะครับ แล้วของก็จะเข้าตัวทันทีนะครับ แต่อย่าลืมว่า status ต้องเป็นออฟไลน์นะครับ อันนี้เป็นของหมอดูของประชาชนกันบ้างครับ ของประชาชนนี่เพียบเลยนะครับ ดูนะครับ มีเป็นจำนวนวันอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งการ donate ของเซิร์ฟเราเนี่ยนะครับ ไม่ได้เน้นการ donate มาแล้วเอาเงินไปนะครับ จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกเล็กน้อยตอบแทนต่างๆนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการเสียสมดุลนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูVIP Shop กันครับผม ตรงนี้เป็นรายละเอียด VIP แต่ละอย่างนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรบ้าง มงกุฎสีทองแดงนะครับ เงิน paycheck ในเกมบวก 5,000 ทุกๆ 5 นาที เงิน paycheck คืออะไร ถ้าใครสังเกตนะครับ ทุกๆ 5 นาทีนะครับ ตัวละครเราจะได้เงินนะครับ อันนี้ก็จะบวกเข้าไปอีก 5,000 นะครับ ในทุกๆ 5 นาทีนะครับ แล้วก็ซื้อชุดได้ถูกลง 25%มีไอคอนมงกุฎทองแดงเหนือชื่อนะครับ ถ้าใครเคยเห็นบางคนใน server จะมีมงกุฎอยู่บนหัวนะครับ ซึ่งไอคอนมงกุฎเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูมงกุฎเงินกันบ้างครับผม Paycheck บวก 10,000 ซื้อของถูก 25% ซื้อรถถูกลง 30% นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ทีนี้เรามาดูมงกุฎทองกันบ้างครับผม Paycheck บวก 15,000 นะครับ ซื้อชุดถูกลง ซื้อรถถูกลง ซื้ออาวุธถูกลง และมีจุดเกิดที่เลเบลนะครับ เราสามารถเกิดได้ที่เลเบลทันทีเลยนะครับ โอเค เรามาดูที่ VIP Shop กันนะครับ ทีนี้มันจะมี 3 สีนะครับผมมงกุฎ ซึ่งแต่ละมงกุฎราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับ รายละเอียดแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวสอบถามไปได้นะครับ สำหรับคนส่วนใหญ่ก็ที่จะเลือก VIP Go ครับผม 30 วันนะครับ ผมก็จะกดอันนี้นะครับ ราคา 500 point นะครับ กดสั่งซื้อเลย เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มันจะถามว่าราคาทั้งหมดคือ 500 นะครับ เราก็กดแลก point เลยนะครับผม ในขั้นตอนการซื้อ VIP เนี่ยสำคัญนะครับว่าเราต้องดูว่าเดี๋ยวอันนี้กดยืนยันนะครับ อย่าลืมว่าไม่เช็คไม่ใช่บอทแล้วกดยืนยันนะครับ อันนี้ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ Remain Point ผมก็จะเหลือ0นะครับผม เพราะว่าผมไปใช้ไปแล้ว VIP เป็นเลเวล 3 วันหมดอายุคือเท่านี้เท่านี้เวลานี้นะครับ ซึ่งถ้าใครจะเติม VIP ซ้ำซ้อนกันนะครับ จะขอเตือนไว้ว่าตรงส่วน VIP เก่าถ้ามันยังไม่หมดเวลาแล้วเราเติมอันใหม่เข้าไปนะครับ อันเก่ามันจะหายไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะอันใหม่เนี่ยมันจะไปทับเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะรอให้ VIP เก่าหมดก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมใหม่เข้าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของ การใช้ Redeem บ้างครับ ทีนี้ Redeem นะครับ Redeem นี่คืออะไร Redeem คือการนำโค้ดจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ในอนาคตนะครับ รางวัลกิจกรรมอาจจะเป็นโค้ดนะครับ ซึ่งเราสามารถนำมา Redeem ได้ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับผม มันจะมีช่องให้ใส่ Redeem Code นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็มีมาให้ลองแล้วนะครับ อย่าลืมติ๊กถูกที่ไม่ใช่บอทนะครับ ผมมี Redeem Code ผมกดส่งเลขเลยครับ เสร็จแล้ว Redeem Code ก็จะถูกส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดบอกว่าเราได้อะไรนะครับ นี่นะครับ ผมจะได้ Lamborghini ของตำรวจนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสามารถใช้งานเว็บไซต์และระบบ Donate เป็นนะครับ มีอะไรก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ใครสงสัยอะไรสอบถามไว้ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ